ตอนนี้เข้ามา1คนนะคะเช็คชื่อเลยนพรัตน์ นะคะ อีก2นาทีจะเริ่มสอนนะคะ วันนี้เราจะสรุปในเรื่องของเลขกำลังที่เราเรียนกันมานะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะมีสมบัติอะไรบ้างนะคะวันนี้จะสรุปหมดเลยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะขึ้นในเรื่องของพหุนามนะคะ อีก1นาทีนะคะจะเริ่มเรียน หมดเวลานะคะ เดี๋ยวครูฝนเริ่มเรียนเลยละกันนะคะ โจเข้ามาแล้ว วันนี้เราจะ สรุปบทเรียนเรื่องเลขยกกำลังนะคะ เราไปดูกันเลย บทนิยามนะคะเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆและ n เป็นจำนวนเต็มบวก เลขยกกำลังที่มี a เป็นฐานและ n เป็นเลขชี้กำลังนะคะสามารถเขียนแทนด้วย a กำลัง n มีความหมายดังนี้ค่ะ a กำลัง n ก็คือ a คูณกัน n ตัวนะคะ a กำลัง n อ่านว่า a ยกกำลัง n a กำลัง n หรือกำลัง n ของ a สามารถอ่านได้3ความหมายเลยนะคะ ตัวอย่างค่ะ4กำลัง2ก็คือ4คูณกัน2ตัว ลบ2ทั้งหมดกำลัง3ก็คือลบ2คูณกัน3ตัวนั่นเองค่ะ5กำลัง4ก็คือ5คูณกัน4ตัวอันนี้อยู่ในรูปของ a กำลัง n นะคะโดยที่ a คูณกัน n ตัวสามารถอ่านได้3แบบด้วยกันนะคะ ตอนนี้มีนรีการเข้ามาแล้ว เช็คชื่อนะคะปรินสิริ ต่อเลยนะคะบทนิยามเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0และ n เป็นจำนวนเต็มแล้ว a กำลังลบ n จะเท่ากับ1ส่วน a กำลัง n ค่ะ บานาน่ามาแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะเช่น2กำลังลบ2จะเท่ากับ1ส่วน2กำลัง2ค่ะ2กำลังลบ2อยู่ข้างบนใช่ไหมคะย้ายลงมาข้างล่างให้เป็นตัวส่วนตัวชี้กำลังที่ติดลบจะกลายเป็นบวกค่ะ5กำลัง7จะเท่ากับ1ส่วน5กำลังลบ7ค่ะ ลบ 0.1 ทั้งหมดกำลังลบ9ก็จะเท่ากับ1ส่วนด้วยลบ 0.1 กำลัง9ค่ะอย่าลืมนะคะตัวที่เป็นฐานอยู่ยังไงก็ต้องอยู่อย่างนั้นไม่มีการเอาลบออกนะคะ เอาลบออกเฉพาะตัวชี้กำลังเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะบทนิยามเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0แล้ว a กำลัง0จะเท่ากับ1ค่ะ ตัวอย่างเช่น7กำลัง0ค่ะมีค่าเท่ากับ1ค่ะ6กำลัง0มีค่าเท่ากับ1ลบ3ทั้งหมดกำลัง0มีค่าเท่ากับ1แล้วก็ลบ 0.343 ทั้งหมดกำลัง0มีค่าเท่ากับ1ค่ะจำนวนใดๆก็ตามที่ไม่ใช่0นะคะยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ1ค่ะ ต่อมาค่ะสมบัติของเลขยกกำลังค่ะเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0 m และ n เป็นจำนวนเต็มค่ะ a กำลัง m คูณ a กำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง m บวก n ค่ะ เช่น2กำลังลบ3คูณกับ2กำลัง5ฐานเหมือนกันคูณกันเอาตัวชี้กำลังไปบวกกัน2กำลังลบ3บวก5ได้2กำลัง2ค่ะ มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะสมบัติ a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง m ลบ n ค่ะ เช่น2กำลังลบ3หารด้วย2กำลัง5ฐานเหมือนกันหารกันเอาตัวชี้กำลังไปลบกันค่ะก็จะได้2กำลังลบ3แล้วก็ลบ5ค่ะ ลบ3ลบ5คำตอบคือ2กำลังลบ8นั่นเองค่ะ มาช่วยกันทำข้อนี้ค่ะจงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้โดยตอบอยู่ในรูปของเลขยกกำลังค่ะอันดับแรกเราก็ทำข้างบนก่อนใช่ไหมคะ5กำลังลบ3คูณ5กำลัง4ได้
ห้ากำลังหนึ่ง
ห้ากำลังหนึ่งครับ
และเกอร์อิน5กำลัง1ต่อมา 5กำลัง0คูณ5กำลังลบ6ได้5กำลัง
หนึ่ง
ออกห้ายกกำลังหนึ่งเยอะ
ห้ากำลังลบหก
5 กำลัง ลบ6ใช่ไหมคะได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะพอ5กำลัง0มีค่าเท่ากับ1ต่อมา5กำลัง1หารด้วย5กำลังลบ6กลายเป็น
ห้ากำลังเจ็ด
5กำลัง7นั่นเองค่ะ ทันไหมเอ่ย มันคือ5กำลัง1ส่วนด้วย5กำลังลบ6ใช่ไหมคะฐานเหมือนกันหารกันเอาตัวชี้กำลังไปลบกัน1ลบด้วยลบ6ค่ะลบเจอลบเลยกลายเป็นบวก1บวกด้วย6คำตอบคือ5กำลัง7ค่ะ ต่อมาค่ะสมบัติของเลขกำลังเมื่อ a และ b เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0 m และ n เป็นจำนวนเต็มค่ะ a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง m คูณ n ค่ะเช่น2กับเช่น3กำลัง5ทั้งหมดกำลัง2จะได้อะไรคะคำตอบคือ
ห้ากำลังสิบเอ้ยสามกำลังสิบครับ
3กำลัง10นั่นเองค่ะจับ5กับ2มาคูณกันเลยนะคะต่อมาค่ะ ab ทั้งหมดกำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง n คูณด้วย b กำลัง n ค่ะเช่น4คูณ3ทั้งหมดกำลัง3จะเท่ากับอะไรคะ จะเท่ากับ 4กำลัง3คูณกับ3กำลัง3ใช่ไหมคะกระจายตัวชี้กำลังเข้าไปในวงเล็บ4กำลัง3จริงๆแล้วเนี่ย4กำลัง3หรือเราจะทำเป็น4คูณ3ได้12กำลัง3ก็ได้ใช่ไหมคะแต่พอดีเราอยู่ในสมบัตินี้เราเลยต้องกระจายตัวชี้กำลังเข้าไปข้างในทุกตัว ต่อมาค่ะ a ส่วน b ทั้งหมดกำลัง n ค่ะจะเท่ากับ a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n ค่ะตัวอย่างค่ะ2ส่วน7ทั้งหมดกำลัง5จะได้อะไรคะ จะได้
สองกำลังห้าส่วนด้วยเจ็ดกำลังห้าครับ
2กำลัง5ส่วนด้วย7กำลัง5ใช่ไหมคะเยี่ยมมากค่ะ โชกุนมาแล้วนะคะ ต่อมา ลองทำดูนะคะจงหาจำนวนเต็มที่แทน m n และ p แล้วทำให้ประโยคต่อไปนี้เป็นจริงค่ะ อันนี้เราก็ทำไมเอ่ย ทำไงเอ่ยทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนใช่ไหมคะกลายเป็น10 กำลัง2ทั้งหมดกำลัง5ส่วนด้วย6กำลัง10แล้วก็เท่ากับฝั่งขวาเหมือนเดิม
แยก อ๋อ
เราต้องทำฝั่งซ้ายให้อยู่ในรูปของฝั่งขวาให้ได้ ต้องทำให้เป็น2ยกกำลังอะไรคูณกับ3ยกกำลังอะไรและคูณกับ5ยกกำลังอะไรถึงจะตอบฝั่งขวาได้เอาต่อมา2 10กำลัง2ทั้งหมดกำลัง5ได้10กำลังอะไรคะ10กำลัง
สิบกำลังสิบ
10กำลัง10ค่ะส่วนด้วย10กำลัง6ต่อมา10นี่สามารถแยกออกเป็นอะไรได้บ้างคะ
สองคูณห้า
2คูณ5 6อะคะ6
สามคูณสอง
3คูณ2นั่นเองใช่ไหมคะก็เลยกลายเป็น2คูณ5ทั้งหมดกำลัง10ส่วนด้วย2คูณ3ทั้งหมดกำลัง10เท่ากับ2กำลัง n คูณกับ2กับ3กำลัง n คูณกับ5กำลัง p ต่อมาค่ะเรากระจายอะไรเลยตัวชี้กำลังเข้าไปข้างในใช่ไหมคะกลายเป็นอะไรคะ2กำลัง10คูณกับ5กำลัง10ส่วนด้วย2กำลัง10คูณกับ3กำลัง10ค่ะ ต่อมา เราทำไมเลยย้ายขึ้นไปข้างบนหมดเลย2กำลัง10กับ2กำลัง10กลายเป็น2กำลัง
สองกำลังศูนย์
2กำลัง0 3กำลัง10ย้ายขึ้นไปกลายเป็น3กำลัง
ลบสิบ
ลบ10เยี่ยมมากค่ะ ก็จะได้2 3 5แล้วดังนั้น m ของเราเท่ากับเท่าไหร่คะ m
m เท่ากับศูนย์
n เท่ากับ
n เท่ากับลบสิบ
และ p เท่ากับ
p เท่ากับ10ครับ
เยี่ยมมากค่ะ ก็คืออันดับแรกเลยต้องทำให้อยู่ในรูปของ2คูณ3คูณ5แล้วก็เอาตัวชี้กำลังมาตอบนั่นเองค่ะ มาดูสัญญากรวิทยาศาสตร์ต่อค่ะเขาบอกว่าจำนวนที่มีค่ามากๆหรือมีค่าน้อยๆในทางวิทยาศาสตร์นะคะนิยมเขียนจำนวนดังกล่าวในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์ค่ะซึ่งมีรูปทั่วไปคือ a คูณ10ยกกำลัง n ค่ะเมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับ1แต่น้อยกว่า10ค่ะและ n เป็นจำนวนเต็มค่ะเช่นอันนี้อ่านว่าอะไรคะเนี่ย13ล้านล้าน6แสน6แสนล้าน ใช่ไหม หรืออ่านว่า เดี๋ยวนะ อ่านว่า อะไรเอ่ย6ตัวเนี่ยคือล้านอีก6ตัวคือล้านล้านค่ะ อ่านว่าอะไรเอ่ย 13,600 ล้านล้าน ใช่ไหมคะ อ้าวอันนี้เราจะทำให้อยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์ เราก็เลื่อนจุดไปทางไหนกี่ตำแหน่งคะ
เลื่อนไปทางซ้าย
เลื่อนไปทางซ้าย กี่ตำแหน่งคะ
13ตำแหน่งครับ
ถูกต้องนะคะเลื่อนไปทางซ้าย13ตำแหน่งดังนั้นเลยกลายเป็นเขียนแทนด้วย 1.36 คูณ 10กำลัง13นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้อ่านว่า 0.00000000049 เราจะเลื่อนจุดไปทางไหนคะ
ขวาครับ
เลื่อนจุดไปทาง
ทางขวาครับ
ทางขวา
ขวากี่ตำแหน่งเอ่ย
9ตำแหน่ง
9ตำแหน่งเลื่อนไปทางขวาตัวชี้กำลังของเราต้องทำไมด้วย
ครับ
ติดลบครับ
ติดลบครับ
ติดลบเยี่ยมมากค่ะกลายเป็น 4.9 คูณ 10กำลังลบ9นั่นเองเลื่อนไปทางขวา9ตำแหน่งค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูมุมคณิตเขาบอกว่าเนื่องจาก10กำลัง6เนี่ยมันคือ1ล้านเมื่อกี้ที่ครูฝนพูดไปด้วยใช่ไหมคะและยิ่งถ้า10กำลัง12มันก็คือล้านล้านใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย1ล้านเนี่ยเราสามารถเขียนเป็น1คูณ10กำลัง6ค่ะหรือ1ล้านเพื่อให้ความสะดวกในการเขียนการอ่านเนี่ยเราก็เลยจะนำไอ้พวกล้านเนี่ยมาใช้นะคะเราอาจใช้หน่วยเป็น10ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านพันล้านล้าน แทนรูป10กำลัง n ได้นะคะมาดูตัวอย่างค่ะเช่น 22.4 คูณ 10กำลัง9เราสามารถแยกเป็นกำลัง9เนี่ยให้เป็นอะไร ให้เป็น10กำลัง3คูณ10กำลัง6เพราะเรารู้ว่า10กำลัง6มันคือ ล้าน ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะเขียนว่าอ่านว่า 2.4 พันล้านนั่นเองค่ะเพราะ0 3ตัวคือพัน6คือล้าน ทันที่พูดไหมคะ ทันนะโอเค ต่อมาค่ะ115คูณ10กำลัง10เราก็แยกเหมือนเดิมคือเอา10กำลัง6แยกออกมาก็จะเหลือ10กำลัง10กำลัง
10กำลังสี่คูณ10 กำลังหก
10 กำลัง 10ใช่ไหมคะก็เลยอ่านว่าอะไรใครรู้บ้างข้อนี้ เอาบวก2ละกัน
115หมื่นเอ้ย ไม่
ถูกแล้วอ้าว115หมื่นอะไร
หมื่นล้าน
ถูกต้องค่ะ115หมื่นล้านนั่นเองเพราะ10กำลัง4มันคือหลักหมื่นใช่ไหมแล้วก็6คือล้านนั่นเองบานาน่าบวก2ต่อมาค่ะ1คูณ10กำลัง11เราก็สามารถแยกเป็นอะไรคะ1คูณด้วยอะไร10กำลัง อะไร
10กำลังห้าคูณ10กำลังหก
10กำลัง5คูณ10กำลัง6เยี่ยมมาก10กำลัง5มันคืออะไร
แสนครับ
แสนใช่ไหมคะ10กำลัง6ก็คือล้านดังนั้นอ่านว่าอะไรคะ
หนึ่งแสนล้าน
แสนล้าน
เยี่ยมมากค่ะอ่านว่า1แสนล้านนั่นเอง ยากไหมไม่ยากเลยนะคะ มีใครมาเพิ่มอีกไหม พุทธมาเพิ่มเมื่อกี้ครูฝนมันได้ยินเสียงพุทธนะคะ ต่อข้อสุดท้ายนะคะ2คูณ10กำลัง12เราแยกเป็น2คูณอะไรกับคูณอะไรคะ
10กำลังหกกับ10 กำลังหกครับ
2 คูณ 10กำลังหกคูณ10กำลังหกครับ
10 กำลัง6คูณกับ10กำลัง6อันนี้ช่วยกันตอบทุกคนบวก2ให้ทุกคนเลยนะคะ ต่อมาอ่านว่าอะไรคะ
2 ล้านล้านครับ
2 ล้าน
2ล้านล้าน
2 ล้านล้านเยี่ยมมากเพราะ10กำลัง6คือล้านล้านไอ้คือล้าน10กำลัง6อีกตัวนึงก็คือล้านก็เลยกลายเป็น2ล้านล้านนั่นเองนะคะไม่ยากจบแค่นี้ค่ะวันนี้นะคะก็ทบทวนไปในเรื่องของเลขกำลังนะคะวันนี้ไม่มีการบ้านด้วยนะคะพรุ่งนี้เราจะขึ้นในเรื่องของพหุนามก่อนที่เราจะมาเรียนในเรื่องของพหุนามเราก็ต้องรู้จักเอกนามอะไรอย่างนี้นะคะพรุ่งนี้เราจะเรียนในเรื่องของหัวข้อใหญ่คือพหุนามหัวข้อย่อยคือเอกนามนะคะ ฉะนั้นวันนี้ใครมีอะไรสงสัยมีไหมคะ มีไหมเอ่ย ไม่มีนะคะอ้าวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ